สวัสดีจ้า อัปเดตเด็กเลี้ยงแกะกับเลี้ยงแพะนะคะ ดูหน้าสวัสดี เอฟ ซี ก่อน สวัสดีค่ะ น้องมาทำอะไรคะ ฮะ น้องๆเอาหัวมันออก มันจะมากินมะขามแม่ ไปหาลำไยนู่น อย่าใช้ <laughs> วันนี้อากาศปลอดโปร่งนะคะ เราลองปล่อยแพะกับแกะลงมาข้างล่างกันค่ะ ฟังเสียงหนุ่มๆนะคะ เราไม่ปล่อยมันลงมาเพราะมันจุนจ้านค่ะ เสียงดังมาก ทองหยิบ ดูเสียงมัน เสียง เสียงทองคำเนาะ หน่อย อัปเดตเชอรี่หน่อย เชอรี่ไปทำอะไรตรงนั้น ทองม้วน โอ้โห ขึ้นต้นไม้เลย ทองม้วนกินอะไรลูก <laughs> ฟังเสียงทองคำ เอาเอา ขึ้นใหม่สิทองม้วน ขึ้นไหวไหม ไปไปเขาไปลุมต้นมะขามกันแล้ว ทำไมรู้น่ะนั่งทำไม นั่นไงมาเชอรี่มาหาละ น้องยกหน้าขึ้น มันจะเอาเข่าตอกหน้าหนูนะ มหกรรม แย่งชิงยอดมะขาม มาแล้ว <laughs> ฟังเสียง ทองคำดิ จ้า ทำไมลูก มาแล้วไม่ไลมาแล้ว หนูอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวมันกินเอง จับแน่นๆเออ ทองม้วนมาละทองม้วนก็ขอกินบ้าง <laughs> ทองม้วนแย่พี่รู้หน้า ทำไม เมื่อเด็กๆมาพบกันอ้าว โอ้ตายแล้วลูน่าไปไล่มันหน่อยมันกินต้นอะโวคาโด ทองม้วน ลูน่าเฝ้าอะโวคาโดใช่ไหมลูก <laughs> กลัวมันกินของหนูใช่ไหม มันกินไหมเมื่อกี้ เมื่อกี้ลูน่ามาแล้วมัน ฮะ ฮะ อ๋อมันกินไม่เป็นไรลูกมันกินได้แต่หนูต้องคอยดูอย่าให้มันกิน บัวลอย เออ โอ้โหเรียกทีสะดุ้งหึบเลยนะครับ <laughs> จ๊ะ เจ้า มันจะเจ็บต้องเลยเนาะ ไปโน่นอีกแล้วลูน่าไปตู้นู้นอีกแล้ว นู่นนู่น จ๊ะ
น้องเมียกินน้องเมียกินที่ป้าต้องดูมากินมาจากบ้านก็น้องหิวอยากกิน ไอติม
ไอติมอยู่ไหน
อยู่ในอยู่บ้าน
บ้านใคร
บ้านอย่าวาง
อยู่บ้านยายวัน
พี่อ้อยกับซื้อให้น้องกินได้ไหม
ซื้อได้แต่เราต้องเอาแพะกับแกะเข้าบ้านก่อน
ถ้าถ้ามันไปกินโอเคดูน้องไม่รู้ละเดี๋ยวน้องจะร้องไห้หมดเลย
ร้องไห้ทำไม
ก็โอเคดูน้องอยู่นะ
อืม
ก็มันออก
มันไม่ใช่กินต้นอะโวคาโดน้องๆจะร้องไห้เลยเหรอ ก็หนูต้องไปฟังนะไปดูดิแม่แดงจะไปแล้วเร็วๆไปอ้อมไป
น่าสงสาร
ไปดักมาเลย <laughs> เด็กเล็กห่วงต้นอะโวคาโดนะคะ <laughs> มาแล้วมาแล้ว กินกันอย่างเมามันนะคะจากพายุโนฮุน โนฮุนมาแล้วสองวันไม่ได้ออกวันนี้ปล่อยออกแล้วเป็นไงบ้างโอ้โห กินกันกระจาย อัปเดตกันแค่นี้ก่อนนะจ๊ะว่างๆเราจะมาอัปเดตให้ใหม่นะคะสวัสดีค่ะ อาชมชมชมดูแน่มันกำลังจะไปหาต้นอะโวคาโดหนูนะ เอาเลยค่ะเอาละค่ะแม่แดง ดูแน่ไปแล้วอะโวคาโดต้นหนูน่ะ สวัสดีค่ะ